สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะผมวันนี้นะคะแล้วก็จะมารีวิวสวนน้ำนั่นเองครับ มา สวนน้ำของเรานะคะ เป็นสวนน้ำที่โคตรใหญ่นะคะ สไลเดอร์หลากหลายเลย โอเค แป๊บนึงนะ รีเซ็ตหน้าก่อน โอเค เออขอตั๋วที่หนึ่งค่ะ เล่นหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หนึ่งพัน บาทค่ะ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนะ หมายถึงในคอมเมนต์นะคะ เลย ให้ดูจากมุมสูงก็สวยแล้วอะทุกคนดูดิ อันนี้ก็จะเป็นสระรองนะคะ สระแบบเด็กอะเออ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระน้ำแบบของผู้ใหญ่นะคะ มันก็ไม่ได้ลึกอะไรมากอะเออ เนี่ยเห็นไหม มันก็ไม่ลึกอะไรมาก เห็นไหม มันก็ไม่ลึกอะไรดิ เออ พูดคำนี้อยู่ซ้ำๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่งชิวอยู่ริม หาดทรายนั่งยิ้มเลยจากไป อ่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ จะมา ขึ้นฝั่งกันเนาะ พาขึ้นฝั่ง ไม่ค่อยเร็วเลย ห้าเลยกันไป โอ้เร็วมาก ชึบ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  ตืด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  ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่สำหรับมองหาคนจมน้ำของบริการผู้หญิงนะคะ แน่นอนค่ะ ที่มองคนจมน้ำของบริการผู้ชายนะคะ ก็จะมีสไลเดอร์หลากหลายนะคะ ที่เราเนี่ย ทำเองได้นะวิอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทุกคน โอ้โห อะไรวะเนี่ย เราไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลยอะ่ะ โอ้ยเข้าบ้านไม่ได้เลย เดี๋ยวขอแก้แป๊บ แก้บั๊กด้วยการออกแล้วเข้าใหม่นะคะ เป็นไง โอเคค่ะ มันก็จะอยู่ในร้านอาหารนะคะ นี่ไง ใกล้ๆกับร้านอาหารนะคะ นี่เลย นี่ ตรงนี้นะคะ วากุย เลสตาลิสตู เออโอ้ย อะไรวะ เล เลสลู ลันนะคะ นี่ไง อันนี้ที่เราวงไว้ให้นะคะ ไป ชึบ นี่ค่ะ ใครที่อยากเอาไปสำรวจต่อนะคะ ก็อันนี้เราก็สำรวจไม่ทั่วหรอกนะ ใครอยากทำบั๊กตกแมปนะคะ มา เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะคะ นี่ไปที่ร้านอาหารก่อนนะคะ ใกล้ๆเลยตรงนี้นะคะ นี่ ชึบ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนเนี่ย มาตรงริมๆตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย ให้ทุกคนไปที่ ตกน้ำไปเลย ให้ทุกคนไปที่เมนูชาลา edit หรือ item edit นะคะ ไปที่ pose mode ค่ะ อ่ะ เห็น motion speed ไหม กดบวก ให้ถึงห้าเลยนะคะ เสร็จแล้วให้กดปิดค่ะ ไปตรงนี้นะคะ ริมๆตรงเนี้ย มันก็จะออกมาตรงชายหาดใช่ไหม ให้ทุกคนกดคำว่า นี่เลย กดคำว่า dev กดเมนู edit Pose Mode ก็เหมือนเดิมเลย ไปที่ห้าเลยนะฮะ แล้วก็ลอดเข้าไป ถ้ามันลอดไม่ได้ไปช่องนี้ค่ะ นี่ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นความลับของคนสร้างนะคะ ไม่ใช่คนสร้างเกมหรอกนะ คนสร้างสวนน้ำนะคะ ว่าเขาเนี่ยลงทุนทำโคตรขนาดไหน นี่ไง มันก็คือบั๊กตกแมปของเรานะฮะ มันไม่ใช่บั๊กหรอกสามารถทำเองได้อะเออ นี่น้ำก็คือแบบไม่มีโรงแรมไหนที่เราเคยเห็นน้ำที่ใสมาก แล้วก็มีคนลืมตาได้ในน้ำด้วย ดูดิ มองไม่ชัด เห็นไหม นะนี่ โอเค อ่า ใครที่ถามมาสำหรับการทำอาหาร หรือว่าวางอาหารบนโต๊ะนะคะ สำหรับมือใหม่เท่านั้นนะที่เรามาดู ถ้าเผลอมาดูช่องเราหรือติดตามอยู่แล้วนะคะ กดซิทนะคะในเก้าอี้ยังไงก็ได้นะคะ เป็นโต๊ะนะคะ อ่ะ โต๊ะแบบนี้ โต๊ะแบบนี้ เนี่ย โต๊ะแบบนี้ก็กินได้นะคะ ไป action นะคะ ไปที่เมนูนะคะ ไปที่ prop เพราะว่าขี้เกียจเลื่อน อ่ะ ไปที่ prop ไปที่ table แล้วก็จะมีอาหารมากมายนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดไปเลยนะคะ ว่าจะเอาอันไหนนะคะ อ่ะ อันนี้แนะนำนะว่ามันน่ะ น่ากินสุดแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอะไรวะ อยากกินขึ้นมาเลยนะคะ โอเซชิเซตนะคะ กดที่เราวงไว้ให้ นี่เลย ถ้าเราลุกจากโต๊ะนะ นี่ ถ้าเราลุกจากโต๊ะที่เรากินแล้ว ให้ทำให้อาหารเนี่ยติดโต๊ะยังไงนะคะ ไปที่นี่เลยแบบว่าเราเนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ แบบว่าวางข้าวไว้ใช่ไหมในเกมนะ วางข้าวไว้ แล้วก็ลุกเนี่ยมันก็จะหายนะคะ อยากให้มันคาโต๊ะไว้นะคะ ให้กดเหมือนเดิมเลย คราวนี้เปลี่ยนบ้างดีกว่า ไม่เปลี่ยนดีกว่า ไปที่ตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหม Set same item to เอ็น พี ซี นะคะ กดเข้าไป กดปิดนะคะ แล้วก็นี่ไงมันก็จะค้างไว้นะคะ แล้วก็กด action อีกทีกดกินนะคะ มันก็จะหายไปนะคะ นี่สำหรับมือใหม่นะ ถ้าใครไม่รู้อย่าดราม่า เอ้ย ถ้าใครรู้แล้วอย่าดราม่านะคะ ดราม่าเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าร้องไห้ ดราม่าไม่มีเหตุผลอย่างเดียวนะคะ เป็นแบบแบบว่าด่าคนนู้นคนนี้ว่า เฮ้ยอะไรอย่างเยอะแยะ อะไรก็ไม่รู้ คนรู้อยู่แล้วอะไรพวกนี้นะคะ ไม่แบบนี้นะ ไม่ใช่แบบนี้ ส่วน อ่า แบบนี้นะ ถ้าเรามองแบบมุมเนี้ย เนี่ย มุมไกลอะ สังเกตไหม ไอ้ตรงเนี้ย ทุกคนเห็นปะตรง